อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว รวดเร็วทันใจมากค่ะ พี่น้องจ๋า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว นั่น พอได้จับนี่ค่ะ เสียงก็เงียบเลยเนี่ย เอ๊ะ ต้องหาอิหยังน็อตมาขันอีกบ่นี่ ใช้เวลาบ่นานค่ะ สามหน่วยสี่หน่วย ผลิตเองเด้อจ้านี่พี่น้อง ผลิตเองเด้อค่ะ มอเตอร์ติด ก็เสียบปลั๊กไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว มาเบิ่งวิธีขูดมะพร้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เสียงดังนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะ ต้องใส่ตัวซอย ใส่ตัวซอย เพราะว่าตัวนี้มันสะเทือนเสียงดังไปนิดหน่อย มาเบิ่งวิธีขูดมะพร้าวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เสียงดังนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะ แป๊บเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวเด้อค่ะ ต้องระวังมือด้วยเด้อค่ะ แป๊บเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวเด้อค่ะ ต้องระวังมือด้วยเด้อค่ะ ถ้าจับตัวนี้ไว้ก็คงสิบ่ดังบ่ครับ ถ้าจับตัวนี้ไว้บ่ดัง ถ้าจับตัวนี้ไว้ก็คงสิบ่ดังบ่ครับ ถ้าจับตัวนี้ไว้บ่ดัง อีกจังซี่ให้แน่นๆ อ๋อ ถ้าจับตัวนี้ไว้ก็คงสิบ่ดังบ่ครับ ถ้าจับตัวนี้ไว้บ่ดัง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายก่อนค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆจ้า ที่เข้ามารับชมนำกันจ้า ต้องใส่ตัวซอย ใส่ตัวซอย เพราะว่าตัวนี้มันสะเทือนเสียงดังไปนิดหน่อย ใส่เวลาบ่นานค่ะ สามหน่วยสี่หน่วย ถ้าจับตัวนี้ไว้ก็คงสิบ่ดัง เพราะก็ ถ้าจับตัวนี้ไว้บ่ดัง รวดเร็วทันใจมากค่ะ พี่น้องจ๋า จับตัวนี้ไว้จักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าจับตัวนี้ไว้ก็คงสิบ่ดัง เพราะก็ ถ้าจับตัวนี้ไว้บ่ดัง แป๊บเดียวเนาะค่ะ ทันสมัยมากค่ะ ก็ใส่กะละมัง กะละมังเก่าๆ แล้วก็ใส่มอเตอร์เด้อค่ะ ใส่ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ้า ที่เข้ามารับชมนำกันจ้า มาเบิ่งวิธีขูดมะพร้าวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เสียงดังนิดๆหน่อยๆเด้อค่ะ แล้วแล้ว โอ้ เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งค่ะ พี่น้องจ๋า อีกอันหนึ่ง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว สองหน่วยสามหน่วยแป๊บเดียว อ๋อ มันดังก็อันนี้บ่ ดังก็ตัวนี้ โอ้ ถ้า นานพอได้จับนี่ค่ะ เสียงก็เงียบเลยเนี่ย เอ๊ะ ต้องหาอีหยังน็อตมาขันอีกบ่นี่ ผลิตเองเด้อจ้านี่พี่น้อง ผลิตเองเด้อค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบายก่อนค่ะ ผลิตเองเด้อจ้านี่พี่น้อง ผลิตเองเด้อค่ะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ้า ที่เข้ามารับชมนำกันจ้า แป๊บเดียวเนาะค่ะ ทันสมัยมากค่ะ ก็ใส่กะละมังเก่าๆ แล้วก็ใส่มอเตอร์เด้อค่ะ ใส่ แล้วแล้ว โอ้ เหลืออีกอันนึง อีกอันนึง อีกอันนึงค่ะพี่น้องจ้า อีกอันนึง จับตัวนี้ไว้จักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้ขันน็อตครบ รวดเร็วทันใจมากค่ะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ้า ที่เข้ามารับชมนำกันจ้า รวดเร็วทันใจมากค่ะ พี่น้องจ๋า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเกือบเสร็จแล้ว แล้วแล้ว โอ้ เหลืออีกอันนึง อีกอันนึง อีกอันนึงค่ะ พี่น้องจ๋า อีกอันนึง แป๊บเดียวเด้อค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวเด้อค่ะ ต้องระวังมือด้วยเด้อค่ะ นั่นพอได้จับนี่ค่ะ เสียงก็เงียบเลยเนี่ย เอ๊ะ ต้องหาอีหยังน็อตมาขันอีกบ่นี่ นั่น พอได้จับนี่ค่ะ เสียงก็เงียบเลยเนี่ย เอ๊ะ ต้องหาอีหยังน็อตมาขันอีกบ่นี่ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ้า ที่เข้ามารับชมนำกันจ้า ใช้เวลาบ่นานค่ะ สามหน่วยสี่หน่วยแป๊บ แล้วแล้ว โอ้ เหลืออีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งค่ะ พี่น้องจ้า อีกอันหนึ่ง มาเบิ่งวิธีขูดมะพร้าวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เสียงดังนิดๆ หน่อยๆ เด้อค่ะ